ครับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กระเป็นประจำทุกวันมาบอกกล่าวเล่าขานในเรื่องของดวงชะตาชีวิตตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นมันจะเห็นความสำเร็จ <laughs> ทางช่องAHi Channel มาวันนี้สดใสนะ ว่าวันนี้มาวันนี้สดใสแล้วก็มาอาจจะมาแต่เช้านิดหน่อยจริงแล้วก็ผมทำข้อมูลเนี่ยมาตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตี 4มาตื่นขึ้นมาก็ มาทำใจให้สบายสบายเจริญเรียบร้อยแล้วก็มาทำข้อมูลให้ท่านแล้วก็วิเคราะห์ผมชอบ ทำอะไรช่วงเช้าอะครับเพราะว่ามันสมองรู้สึกมันโล่งมันโปร่งดีนะ ก็ทำเสร็จก็จะมาบันทึกคลิป ก็อาจจะช้านิดแต่วันนี้เนี่ย ในช่อง AHi Channel คือรักเนี่ยนะผมจะนำของรัฐบาลมาวิเคราะห์ด้วยผมจะออกเป็น2คลิปนะ คลิปแรกเนี่ยจะเป็นของรัฐบาลซะก่อนนะรัฐบาลไทยซะก่อนให้ท่านได้เอาขึ้นแต่เช้าเช้าท่านจะได้เข้าไปวิเคราะห์กัน นะส่วนเมื่อคืนผมพยายามส่งให้นะในท่านเรามากดว่าเน็ตมันช้ามากมันส่งไม่ไปผมต้องมาไล่ทีละนิดทีละนิดนะครับโอ้มันก็ยุ่งยากอยู่เหมือนกันนะ ก็ขออภัยท่านด้วยที่ท่านส่งไม่ทันแต่พยายามจะส่งให้ทันวันนี้ <coughs> นะครับ อ้าวก็อย่างที่ผมบอกเป็นประจำนะช่อง AHi Channel ก็อย่างที่ผมบอกนะมานำสาระทางด้านโหราศาสตร์และมาพูดคุยกันวิเคราะห์ทุกเรื่องทุกราวต่างๆผมก็เอาวิชาทางด้านโหราศาสตร์มาวิเคราะห์ให้ท่านฟังนะครับมาเป็นประจำเลยนะไม่ว่าตำแหน่งดวงดาวอะไรต่างๆนานานะก็มาวิเคราะห์ให้ท่านฟังนะก็วิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตำรับวิชัยสงครามนะสู่จรงกระโชคเป็นจรงกระธาตุนะแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอารัฐบาลมาให้ท่านดูก่อนนะเอารัฐบาลมาให้ท่านดูก่อนเพื่อเป็นการเสริมกับช่องส่องฟ้าพารวยนะถ้าไปตอนนั้นก็ไปดันนิดหน่อยนะขาดไปประมาณสักน่าจะ 70-80 ท่านนะเพื่อจะถึงพันนะ ดันให้แอดมินเขาหน่อยเห็นใจเขานะครับเพราะว่าช่องเก่ามันโดนแฮ็กไปหายไปนะครับแล้วกลับมาทำใหม่ก็ ผู้ติดตามยังไม่ถึงพันนะพอยังไม่ถึงพันนะมันจะมีปัญหาเยอะแยะเพราะฉะนั้นก็พยายามไปดันให้ได้หน่อยเหลือประมาณอีกประมาณสัก80 ท่าน100 ท่านไปดันหน่อยนะแชร์หน่อยนะช่องของฟ้าพารวยไปดูนะครับแต่นี่ผมจะทำมาเสริม ต่อไปตรงนี้ผมอาจจะเอามาทำมาเสริมเนี่ยให้ท่านได้ดูเป็นของรัฐบาลนะคลิปนี้จะเป็นรัฐบาลเลยนะครับนะ1 June 2567 June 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 จูนให้ถูก <laughs> จูนให้ตรงร่อง แล้วจูนให้ตรงร่องเมื่อไหร่ก็รับทรัพย์เต็มเต็มนะครับตามนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาจูนให้ท่านได้ดูนี่แหละครับจะมาจูนให้ท่านได้ดูนี่แหละครับว่า แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยนะผมจะให้ท่านดูตรงนี้ก่อนนะเอาตรงมาให้ท่านดูตรงนี้ก่อนนี่ผมทำเป็นสถิติให้ท่านดูนะแต่หลักการเนี่ยคือตารางทั้งหมดเนี่ยเป็นการตารางวิเคราะห์นะเป็นการตารางวิเคราะห์ไม่ใช่ว่ามาจาก D C S I M T R K L N K L N เนี่ยเราใช้กับรัฐบาล นะจะใช้รัฐบาลไม่ใช่ใช้กับนานาชาติเป็นหลักนะส่วนพ็อกเนี่ยเราก็ใช้กับรัฐบาลนี่แหละแล้วก็TSMP ใช้กับรัฐบาลได้แล้วก็ TSW คือ Star Working นะดาวทำงานนะครับแล้วก็ DJL นี่ก็เรียกว่าเป็นดาวก็เรียกว่า ดาวก็เรียกจอห์นนี่วอลเกอร์ DJL นี่มันจอห์นนี่วอลเกอร์นะเขาเรียกดาวสัญจรนะเรียกดาวสัญจรตัวนี้มันจะเป็นตำแหน่งดวงดาวแล้วที่ AW ตัวนี้จะเป็นตำแหน่งนะแล้วก็ AR แล้วก็ AR นี่เราใช้กับนานาชาตินะแล้วก็ LOD LOD นี่ใช้ได้หมดเลยเนี่ยผมทำตารางมาวิเคราะห์ให้ท่านดูก่อนนะท่านจะได้เห็นแต่จุดที่ผมจะให้ท่านดูที่สำคัญมากนะในรัฐบาลอันนี้ดูของวันที่1มิถุนายน2560ที่ผ่านมาก่อนนะ เมื่อมันออกตั้งแต่ปี60นะลักษณะดวงดาวก็จะคล้ายๆกันนี่แหละลัคนาก็จะออกอยู่ที่ราศีตุลนะตัว RS ก็จะอยู่ที่ราศีตุลเหมือนกันท่านสังเกตตรงนี้นะแต่ที่ผมจะให้สังเกตท่านสังเกตตรงนี้ S and D เนี่ย S and D หรือ S7D ก็ได้ S7D นะหรือ S and D หรือ S7D ก็ได้ให้ดูจุดนี้แล้วก็ดู TSW TSMP นะดู2จุดนี้อันนี้ผมจัดมาแล้วเนี่ยอย่างวันที่1มิถุนายน2560นะผมจัดตรงนี้มันเหมือนกันอยู่ที่1ใช่ไหมอยู่ที่1เราก็จัด1แล้วก็เอามาเข้าคู่กับ61857จับคู่เลยครับ61857นี่จับคู่เลยนะ นี่จับคู่ได้เลยครับ61857เนี่ยจับคู่ได้เลยก็จับคู่จะได้อย่างนี้1617นะ161715จะได้อยู่ประมาณนี้161715ส่วนตัวอื่นถ้าก็ดูนะอย่าง AS SS แล้วก็ MP เนี่ยถือว่าเป็นมุมหลักของรัฐบาลนะมุมหลักของรัฐบาลเพราะมุมหลักเนี่ยถือว่าเป็นมุมหลักเลยส่วนที่สำคัญที่สุดคือ RS เนี่ยก็6กับ3ใช่ไหมได้6กับ3ก็ยึด6เพราะตรงนี้มาก็16 17 15เราก็ยึด6เพราะตรงนี้ได้6กับ3มา VR 6กับ9อย่างเงี้ยนะ VR 6กับ9เราก็ยึด6กับ7นะมันก็ออก16นะอันนี้ออก16ข้างล่างนะแล้วข้างบนก็ออก30ด้วย6 RS นี่ถือสำคัญนะแต่ตัวที่สำคัญผมให้ท่านดูคือตัวนี้ S and D เนี่ยนะ571แล้วก็เหมืออยู่ที่1นะแล้วก็มา1ครับมา16นะข้างล่างนะแต่ข้างบนก็ถือว่าโอเคข้างบนก็คือตัว RS นี่3 6กับ3นี่มาเต็มอยู่แล้วอันนี้เป็นเลิกยามครับอันนี้เป็นเลิกยามนะเลิกยามมาได้531มันก็ย้ำๆอยู่ที่3อยู่ที่5อยู่ที่1อ่ะเห็นไหมเวลาตัวมันย้ำนะครับตัวมันย้ำตัวพอกนี่คือ3กับ0อยู่แล้วมันออก30เลยครับ นะออก30เลยตัวนี้นะอันนี้ถือว่าสำคัญมากอันนี้ถือว่าที่ผมให้ท่านดูนะนี่ของปี2560นะแล้วก็เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆจนถึงปีปัจจุบันนี้แหละแล้วผมจะเอามาวิเคราะห์ท่านดูในเรื่องของตัวนี้นะอาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะไม่เป็นไรก็จะพยายามไปไวๆนิดหนึ่งนะพยายามไปนี่เหมือนกันถ้าก็ดูหลักการเดียวกันนะหลักการเดียวกันก็คือดูตรงตำแหน่งที่ผมว่านะคือดูตำแหน่งที่ผมว่าเอามาให้ท่านดูคือตำแหน่งที่ระหว่าง S and D ใช่ไหม แล้วก็ตัว TSMP TSMP นะ TSMP เนี่ย TSMP มาจากไหนทักษะมหาพูดนะครับเป็นลักเลือกของดวงดาวทักษะมหาพูดนะตัวพอกอันเนี้ยคือตรงเนี้ยครับ เราได้612ใช่ไหม612ตัวนี้เราได้ก็612เหมือนกันเมอร์อยู่ที่612เลยครับถ้าก็จัด61274เอาตรงนี้มานะ74มาจากไหนมาจากดาวทำงานแล้วก็ DJL ดึงมาเลยครับ74นะตัวนี้มันเจออยู่แล้ว2กับ3ตัวนี้ D C S M T R มันเจออยู่แล้วก็กำลังดาวมันเจอกันอยู่แล้วครับ KAW 216ครับก็เมื่ออยู่ที่6กับ1ก็จับคู่ได้เลยครับก็จับได้17 14 12ครับออก17เห็นไหมครับเนี่ยแล้วก็มาเช็คตรงนี้ด้วย VR ก็1ก็แสดงว่า1แรงนะ VR 1 1แรงแล้วก็ RS ก็6 5 6 5 5 6ครับ56ครับ RS นะ RS นะ56ครับแต่ว่า6 5มันมาล่างเห็นไหมครับ5มาล่างเป็น59เห็นไหมครับอย่างนี้นะ59มันมาล่างเห็นไหมครับตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็นหลักได้ MP ก็คือมุมดาวก็คือ419ก็ออก59ตรงจุดนี้นะแต่ที่สำคัญผมให้ท่านดูเมื่อกี้นะจับคู่ได้เลยไงจับคู่ได้เลยนะไอ้จุดนี้นะไอ้เนี้ยของวันที่1มิถุนายนปี60ไอ้ปี61ครับไปดูปี62ครับใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะอย่าใจร้อนนะดูพวกนี้มันต้องมีสถิติครับบางทีมันต้องมีสถิติดูตำแหน่งดาวพูดที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยมันเป็นตำแหน่งดาวทั้งหมดนะ EMI ท่านดูนี่นะท่านต้องใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็ถึงอ่ะนะมันก็ถึงอย่าจ้องเอาตัวเลขต้องเอาความรู้ครับความรู้คือท่านต้องอยากรู้ S S S N D มายังไงมันเป็นวิชามายังไง DMY RS พวกนี้มีหลักหมดเลยนะมีหลักหมดแล้วก็ผมสอนอยู่แล้วตรงนี้ผมสอนอยู่แล้วอย่างนี้ S N D เนี่ยอันนี้217ใช่ไหมท่านได้217นะตัวนี้ได้217นะ217ครับ217เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้มาชี้ท่านดูนิดหน่อยนะครับได้217ใช่ป่ะล่ะ217ครับ เนี่ยครับอันเนี้ยเราก็จะได้217ใช่ไหมแล้ว217ท่านมาดูตรงนี้นะถ้ามาดูตรงนี้ก็คือตรงนี้ก็คือ813ใช่ไหมเนี่ย813ก็เมื่ออยู่ที่1ครับอัน1ก็จัดเลยครับก็1 7 2 3 8 1 7 2 3 8นะ1 7 2 3 8 1 7 2 3 8แล้วตรงนี้8มันมีอยู่แล้วท่านก็ไม่ต้องเอาถ้าไม่เอาดู D D C เนี่ยมี T R ก็คือ6นะ8ตรงนี้เราไม่เอาครับเพราะเอา1มาแล้วก็8ไม่ต้องเอาก็เอา6มาเนี่ยตรงเนี้ยก็เป็น1 6นะ1 6 1ตัวนี้ด้วยนะ1ตัวนี้ด้วย1 6 5 2ก็1652ครับเนี่ย1652 7 1652 7 1652เอา7ตัวนี้มาใส่ก็ด้วย71652ครับท่านก็จับไปคู่ไปเลย71652ครับจับคู่เลยจับเนี่ย1โดยยึด1 1 7 1 2 1 6 1 5นี่นะแล้วก็เข้า16ครับอันนี้ออก16นะออก416เลยนะครับตัวนี้ถ้าก็มาดูตรงนี้ I D มัน6กับ4ใช่ไหมล่ะ I D มัน6กับ4มันก็เต็ง6อยู่แล้วก็คือ6 1เลยอันนี้คือหลักนะ VR มีไหม VR ก็คือ1ก็1อยู่แล้วเห็นไหมครับเนี่ยไอ้นี่คือหลักเลยนะเนี่ยมันไปอยู่จุดเนี้ยครับอยู่จุดเนี้ยเลขมันจะอยู่จุดเนี้ยไม่ได้ไปไหนครับนะเลขอยู่จุดนี้ R R S 7 D แล้วก็ D T S M P นะเอามาเหมือนกันยิงกันแล้วก็มาเช็คเรื่องของ VR แล้วก็ R S แล้วก็ T G ด้วยนะอันนี้ก็คือหลักเลยอันนี้ TG คือ348ก็มา4 4 6 1เลยก็46ข้างล่างด้วยใช่ไหมอย่างนี้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักเลยนะครับอันนี้ปี6 62ใช่ไหม63 63นะครับเดือนมิถุนาออกนะปี63นี่ก็เขาหยุดมาหลายวันก็มาออกเริ่มต้นที่ออกเดือนมิถุนาเริ่มต้นออกเดือนมิถุนาท่านก็ได้ตรงนี้คือ4ตรงนี้ครับเนี่ย2 4 5ใช่ไหม3 4 5 2 4 5 3 4 5เบอร์อยู่ที่4กับ5ครับ ตัวนี้มัน merge อยู่ที่4กับ5ถ้าก็ดึง4กับ5มาอย่างเดียวก็ merge อยู่ที่4กับ5นะมัน merge อยู่ที่4กับ5ก็ดึง4กับ5มาอันนี้มันตกล่องไปนิดหนึ่งครับเดี๋ยวผมขยับมานิดหนึ่งให้ท่านได้เห็นเต็มๆนะครับเนี่ย มันก็จะได้อยู่ใน4กับ5ตรงกันก็จับมา4 5เลยแต่นี้อาจจะได้เยอะหน่อยนะครับท่านก็วางได้เยอะหน่อย4 7 4 6 4 8 4 2 4 5 6 7 3 7เนี่ยท่านจะวางได้เยอะหน่อยครับอันนี้ก็เข้าทั้ง4 2เข้าทั้ง4 5เข้าทั้งไอ้2 4เข้าทั้ง6 7นะอันนี้จะเยอะหน่อยนะครับอันนี้จะเยอะหน่อยนะอันนี้คือจุดเนี้ยแต่ว่าท่านสำคัญคือ4กับ5ไง เนี่ยตัวเนี้ย4กับ5มันเหมือนกันพอดีก็คือยึด4กับ5ไว้ก่อนใช่ไหมยึด4กับ5มา5ก็มาบน4ก็มาล่างใช่ไหมเนี่ยมันเป๊ะเลยนะและอันนี้จะเรื่องยามนะครับเลิกยามในช่วง15นาฬิกามันเป็นยามที่7ของวันยามที่7ของวันเนี่ยเลขเหล่านี้มันก็จะมาจากเลขยามนะมาจากเลขยามนะในเลข7เลข5เลข3มันจะมาจากเลขยามมันก็ออก5 7เลยใช่ไหม5 7 6เลยตามนี้เลยนะครับนะ VR คือ7อยู่แล้วก็เต็ง7ใช่ไหมอย่างเงี้ยแล้วก็ I ได้ก็6กับ3ก็มี6กับ3ก็6 3 6 7ก็ มาเช็คตรงนี้เอ้าเจอ6 7ก็จัด6 7ให้หนักเนี่ยประมาณนี้นะอันนี้คือวิธีการนะครับผมสอนท่านนะผมไม่ได้ไม่ให้ตัวเลขท่านนะท่านต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยผมสอนท่านนะท่านดูตามจุดนี้ท่านเอาไปก๊อปนี่ก็ได้ก๊อปที่ผมพูดไปเนี่ยแล้วท่านก็ไปดูไปผูกไปดาวไปดูว่าเอ้ยมันมายังไงไปยังไงแต่ถ้าท่าน ไม่อยากจะเปลืองสมองก็สมัครเรียนเลยนะสมัครเรียนได้เลยนะครับอันนี้สมัครเรียนได้เลยจะรู้หมดนะอักษรว่าดีๆ C S M T R K O N K V นี่เราใช้กับนานาชาติอยู่แล้วเราไม่ก็มองถ้าเป็นนานาชาติเราก็ไปใช้กับนานาชาติอยู่แล้วท่านรู้อยู่แล้วเพราะนี่เราใช้กับนานาชาติได้ใช้กับรัฐบาลไทยได้ TSMP ใช้รัฐบาลไทยได้เลยนะวันนี้ก็ใช้รัฐบาลไทยได้โดยเฉพาะ KAW นี่ใช้กับรัฐบาลไทยไม่เคยพลาดนะไม่เคยพลาดแล้วก็ LOD ตรงนี้ด้วยนะท่านจะเรียนรู้ตรงนี้ได้หมดเลยนะท่านที่เรียนไปแล้วก็ลองจับวิชาดูอันนี้จะเป็นเรื่องของฤกษ์ยามใช่ไหมอันนี้จะเป็นเรื่องของฤกษ์ยามเนี่ยนะยามนี้ก็จริงๆแล้วตรงนี้ท่านเขียนว่ายามก็ได้ครับ A Y A M เนี่ยยามเนี่ยท่านเขียนว่ายามอย่างนี้ก็ได้ยามมันจะมี Y D กับ Y N กับ Y D ครับนะ ก็จะมี N D N ก็จะมี Y D กับ ก็จะมี Y D Y D กับ Y N Y D กับ Y N Y N Y N ก็คือ night ครับ Y D ก็คือ day ไงคือกลางวันกลางคืนนะครับยามมันจะมี2ส่วนก็คือกลางวันกลางคืนมันจะมาจากตรงนี้นะเนี่ยท่านก็จัดไปตรงนี้ก็ได้เนี่ยคือช่วงเวลานี้รัฐบาลออก753มันก็มา67เลยเห็นไหมเต็มๆนะยามนี่ถือว่าสุดยอดมากวิชายามนี่ตาทิพย์2เลขนี่อะไรที่เป็นแบบโอ้มันสุดยอดจริงๆนะท่านได้เรียนรู้นะวันนี้ผมว่านั่นถ้าเป็นไปได้นะ11โมง11โมงกว่าๆเนี่ยจะเข้าไปวิเคราะห์ให้ท่านได้นะในพรีเมียมไลน์นะ11โมงกว่าใน Rich Group on Year ด้วยและพรีเมียมไลน์ด้วยใครอยากเข้าไปก็06428810นะเอาไปวิเคราะห์ให้ท่านเลยนะครับเอานี่ปี63ใจเย็นครับใจเย็นเนี่ยถึงละปี67ถึงละแต่ท่านใจร้อนท่านก็รูดไปดู <laughs> ใจร้อนหรือแต่ที่ผมเอานำตรงนี้มาให้ท่านอ่ะผมจะได้ดูผมดูจุดซ้ำๆไงครับเนี่ยผมดูให้ท่านดูจุดซ้ำๆจุดอื่นเนี่ยเป็นหลักอยู่แล้วที่ท่านเรียนรู้จากผมที่ท่านฟังจากผมไม่ใช่ VR ก็ตาม TG ก็ตาม MP ก็ตามเนี่ยท่านเป็นหลักอยู่แล้วถูกไหมแต่ว่าตรงที่เพิ่มเติมเข้ามาใหม่คือ S&D แล้วก็ตัว T SMP เนี่ยตัวเนี้ยมัน TSMP ทักษะมหาพูดใช่ไหม 7 and D เนี่ยมันมาจากเรื่องของสตดารามหาโชคเนี่ยเป็นคัมภีร์นะที่ผมเอาไว้ในคัมภีร์ รวย568นั่นแหละมันก็อยู่ในนี้อยู่ในรวบรวมทั้งหมด4คัมภีร์นะที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะที่ผมว่าเนี่ยคือมีเขาเรียกว่าทักษะมหาพูดดวงทักษะมหาพูดก็คือในส่วนที่อยู่ในนี้หมดเลยอยู่ในนี้หมดเลยทักษะมหาพูด1คัมภีร์อันที่2ก็คือในเรื่องของ เรียกว่า35ภูมิตาทิพย์2เลขก็อยู่ในนี้หมดในเรื่องของยงยามอะไรต่างๆแต่ละช่วงเวลาและในส่วนคัมภีร์ที่3ก็จะเป็นในเรื่องของ12ฐาน4หลักผัก2อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะ4ยอดเนี่ยได้2ตัว2ตัวตลอดเลยนะอันนี้ผมไม่ได้เอามาให้ท่านดูนะถ้ามาท่านดูถ้าจะอัศจรรย์มากเลยเอาวิชาพวกนี้เอามาอัศจรรย์มากนะแล้วก็ในส่วนคัมภีร์ที่4ก็คือในเรื่องของไตรภาคีตรีจักรอันนี้จะเป็นเรื่องของ LD จุดจุดดาวในเรื่องของ RS รังสีดาวอะไรต่างๆนานาเรื่องของถอดรหัส เลขอะไรต่างๆนานาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะมันจะรวมทั้งหมด4คัมภีร์นะในเรื่องของคัมภีร์เนี่ยสอนอยู่แล้วครับตรงนี้สอนอยู่แล้วแล้วก็ในหนังสือคัมภีร์รวย568ก็จะบรรจุเรื่องพวกนี้เอาไว้แล้วท่านดึงมาใช้ได้เลยท่านดึงตัวเลขมาใช้ได้เลยอย่างเนี้ยวันอังคารเนี่ยท่านจริงๆแล้วท่านครอบไปก็ได้เนี่ยวันอังคารเนี่ยท่านก็แต่ว่าตัวนี้ท่านต้องเปลี่ยนแปลงนะ RS กับ DMY เนี่ยท่านต้องเปลี่ยนแปลงครับ RS กับ DMY ท่านต้องเปลี่ยนตัวที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงเลยท่านเอาไปใช้ได้เลยคือตัว S&D แล้วก็ TSMP อันเนี้ยท่านเอาไปใช้ได้แต่ถ้าท่านมีความรู้ท่านหาเองเราจะมีความมั่นใจมากขึ้นเพราะมันจะตัวเช็คได้นะแต่ก็เรียกว่าท่านก็สามารถใช้ได้อันนี้ของปี64ปี64เราก็ได้ตรงนี้5กับ4นะ5 5 5 5เป็นตัวเดินนะอันนี้5เป็นตัวเดินใช่ไหมเพราะ5เป็นตัวเดินไงอันนี้มัน5กับ6อันนี้มัน4 7 5ก็คือเหมือนอยู่ที่5เหมือนอยู่ที่ก็เต็ง5 5 4 5 6 5 1ครับตามนี้เลยก็ออกนะก็ออกนะออก4 5ข้างล่างเลยเห็นไหมครับเต็มๆนะครับตรงเนี้ยที่ผมให้ท่านดูย้ำๆตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยครับถือว่าสุดยอดนะส่วนนี้ก็ท่านก็มาเช็ค IS มัน2 3 2 5 3 6อยู่แล้วใช่ไหม2ก็มา2มา5อยู่แล้วครับตรงเนี้ยนะ IS นี่ถือว่าสำคัญนะ IS หายยังไงอะไรยังไงผมสอนอยู่แล้วก็ TG 6กับ3ใช่ไหม TG 6กับ3แต่6กับ3เมื่อนี้มันจะหายแต่ว่ามี6 3 2 5ด้วยนะมา2กับ5แต่ไม่ล่ะแล้วก็ตัวนี้ด้วย VR มีไหม VR มี3กับ8แต่ว่า VR รอบนี้3กับ8เขาไม่มาใช่ไหมเขาไม่มาได้มาไม่มาได้นะ VR อย่างเงี้ยอันนี้คือปี6 6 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 4 ออกวันนี้หรือเปล่า64ออกวันนี้หรือเปล่าเอาไปอาจารย์บอกไปไวๆหน่อย65แล้ว นะ65แล้วเนี่ย65ก็จับเหมือนเดิมครับก็ตัวเดิมนะ4 6 7แล้วก็6 5 8นะ6 5 8ก็เมื่ออยู่ที่6เห็นไหมเมื่ออยู่ที่6ก็จัดอยู่ที่6ท่านวิ่งแล้ววิ่ง6เลย เนี่ยตั้งแต่เมิดมาที่ผมให้ท่านจุดอยู่นี่ไม่เคยหลุดนะยังไม่เคยหลุดนะครับจุดเนี้ยแต่ที่สำคัญที่สุดก็ต้องไปเช็คอย่างอื่นด้วยใช่ไหมล่ะไปเช็คอย่างอื่นด้วยอะไรเนี่ย2เป็น IS มาอยู่แล้ว2ตัวเดียวแล้วก็ VR เป็น1ถ้าก็จัด16เลยเนี่ยก็แล้ว69 16 69เลยก็จัดไปเลยก็ออก169เต็มๆเลยครับสุดยอดนะไอวิชาตรงเนี้ยนับเนี่ยใน S&D แล้วก็ TSMP นี่ถือว่าสุดยอดมากอันนี้ปี65นะผมยกตัวอย่างให้ท่านดูเฉยชวนพวกนี้ก็เป็นตัวเช็คเติมเข้าไปไงก็เลยเติมเข้าไปพวกนี้ก็เป็นตัวเติมเข้าไปเรื่องเวลาก็เหมือนกันเนี่ยนะ2 7 5มันก็มา2ไงเห็นไหมล่ะ เวลานี้สำคัญนะตาทิพย์สองเลขเนี่ยโอ้ท่านทำอย่างนี้ได้อย่างนี้เลยมันอยู่ในหนังสืออยู่แล้วนะดูอยู่ในหนังสือแล้วท่านน่าจะมีถ้าท่านมาเรื่องโชคลาภเลยท่านมีได้เงินล้านจริงนะท่านทำจริงได้เงินล้านจริงมีท่านหนึ่งเรียนจริงจังแล้วก็โอ้โหได้บ้านได้รถในนี่ซื้อบ้านหลังที่4แล้วอ่ะ เขาคิดอย่างไรซื้อบ้านให้เขาเช่าหลังที่4แล้วอ่ะนะให้ฝรั่งเช่าอ่ะซื้อบ้านให้ฝรั่งเช่าอ่ะฝรั่งก็เช่าบ้านเดือนหนึ่งก็ตกประมาณ 50,000 กว่าบาทใช่ไหมฝรั่งเอามาเช่าอ่ะ ก็เช่าประมาณสักก็ทำสัญญาเช่าไปเลยอ่ะก็ ถ้าเดือนละ 50,000 กว่าบาทเนี่ยก็ทำสัญญาเช่าไปเลยก็ประมาณ5ปีนะ5ปีก็จ่ายล่วงหน้าเท่าไหร่ก็ว่าไปก็ดีนะส่วนคือถูกไงแต่ถ้าปีต่อปีเขาก็เอาเดือนตกประมาณ 70,000 นะไหมเกือบแสนนะโอ้ทำไงได้ <laughs> แต่ปีต่อปีคนก็ทำสัญญา5ปีดีกว่าได้ถูกหน่อยเกิดเลิกสัญญาเมื่อไหร่ก็ไม่เป็นไรก็ยึดเงินประกันไปก็ถือว่าอยู่มาแล้ว <laughs> ประมาณนั้นก็หัวดีนะหัวดีหัวดีครับโอ้สุดยอดนะสุดยอดจริงครับเนี่ยเอ้า มาวันที่1ปี66อันนี้66เลยนะเดี๋ยวก็67แล้วใจเย็นใจเย็นนะพวกนี้มีความหมายหมดนะอย่างเงี้ยมีความหมายนะท่านดูได้หมดนะผมก็สอนได้หมดแหละพวกนี้นะไอสอนหมดแหละตรงนี้นะอันนี้ก็เหมือนกันเมิดอยู่ที่1นะอันนี้เมิดอยู่ที่1นะแต่ตัวเนี้ยเมิดอยู่ที่1แต่ว่านี้1มันก็มาเหมือนกันนะแต่ว่ามันมานู่นไปอยู่หลักแสนเนี่ยเวลามันมาก็มาอยู่หลักแสนแต่ถ้าท่านจับเลขในกลุ่มเนี้ย1 8 2 6 7เนี่ยไม่พลาดนะ ก็เลยไม่พลาดออก72ไงฮะออก72เต็มๆเลยครับเนี่ย TG 7แล้วก็ IX คือ7 VR 1แต่1มันมานะครับแต่1 VR มาไปอยู่หลักแสนใช่ไหมไปอยู่หลักแสนมันมาครับอยู่หลักแสนมันมาอยู่หลักแสนนะมันมาอยู่หลักแสนด้วยอันนี้ก็3 1 6 1ก็มาไปอยู่หลักแสนอันนี้เวลามันเพี้ยนไปได้นะเวลามันเพี้ยนไปได้ปีที่แล้วอาจจะเพี้ยนนิดหน่อยแต่ว่าโอเค TG กับ IS เนี่ยไม่เพี้ยนนะครับไม่เพี้ยนเลย7มาเต็มๆเลยเนี่ย7ตัวนี้มาเต็มเพราะว่ามันเอาตัวนี้เอาตัวนี้มามันเอาตัวนี้มาวันพฤหัสมันเอา KON มาปกติแล้ว KON ก็ใช้กับนานาชาตินะแต่บังเอิญมานี่เต็มเลย72เลย <laughs> ปีที่แล้ว นะปีที่แล้วมาตรงนี้เต็มๆปกติตรงนี้เราไม่ได้มองนะ7กับ2ไม่ได้มองนะครับแต่ว่าบังเอิญมันมีในกลุ่มเลขของมันมาไงก็เลยวางได้นะเนี่ยคือปี66นะมาดูปีนี้ครับปีนี้เลยปีนี้เลยอ้าวปีนี้หายไปไหน <laughs> อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้ <laughs> หายไปไหนเนี่ยปีนี้โอ้ยได้ทำมาหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยอาจารย์ ทำไมเป็นอย่างนี้ปีนี้เอ้ามันเป็นยังไงเหรอมันมีแบงค์เฉยๆแบงค์เฉยเลยโอ้ยเนาะ <laughs> ทำไงล่ะตอนนี้อ้าวเดี๋ยวเลื่อนดูอ้อมาแล้วนี่ไง <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> อ้าว นะจัดไปตามนี้นะจัดไปตามนี้เดี๋ยวผมก็ย่อมันลงมันนิดหนึ่งนะท่านจะได้เห็นเต็มเนี่ยถ้าเต็มเลยครับประมาณนี้ก็เหมือนกันครับอ้าวเอาเป็นอย่างนี้อีกแล้วช่อง S&D ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนาะ <laughs> มันอยากให้เรียนนะอยากให้เรียนนะอยากให้เรียนครับเนี่ยอยากให้เรียนเดี๋ยวผมขยายดูนิดหนึ่งครับนะขยายอ่าน3 0นะนี่ขยายดูนิดหนึ่งโอ้ยเนาะ ทำไมคนมันจะรวยก็จะมีอะไรที่มันลำบากนิดนิดหน่อยๆนะก็ไม่ถึงลำบากหรอกนะว่าเราเข้าใจปุ๊บอันนี้ครับเนี่ย237เห็นไหมอันนี้273นะ273ก็มันตรงนี้คือ813ก็เมื่ออยู่ที่3อะครับเมื่ออยู่ที่3ก็ยืน3ไว้ก่อนแล้วก็มาตัวเข้าคู่ก็4170 4170ก็มี34 37 31 30นะตัว95นี่ถือว่าเป็นตัวลอยเต็มๆนะ95นี่ถือว่าลอยได้เต็มๆนะตัวนี้ก็34แล้วก็37 30 31เนี่ยก็วางนี้มันจะมาไหมล่ะครับเนี่ยมันจะมาไหมล่ะแล้วก็ท่านดูด้วย IF นั่นคือ697 697ก็ท่านก็มายิงตรงนี้อาจจะเป็น39 36 37ได้นะแต่ก็คือสรุปแล้วคือ37ตรงนี้มันได้ IS ด้วยคือ7ตัวนี้ได้ IS ด้วยก็มาเหมือนกันตรงนี้ใช่ไหมล่ะVR มีไหม VR ก็เนี่ย436ก็เจอ3ตรงนี้ไง ใช่ไหมเจอ3ตรงนี้นะอย่าลืม95ด้วยนะแล้วก็เจอ3ตรงนี้95 96 97เนี่ยอย่าลืมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเจอ3ตรงนี้ไหม VR ก็เจอ3ตรงนี้ก็จัดเนี่ย37อ่ะ37อ่ะครับมันจะเป็นอะไรล่ะตอนนี้737 73 737ก็ตรงนี้อยู่แล้วแล้วทีนี้ถ้าจะเอาอะไรมาใส่ท่านยามก็เอาเจอยามก็มี3 6 7อีกใช่ไหม จามก็มี3 6 7อีกแล้วก็ยามตัวนี้มี3อีกโอ้ยมันเน้น3อะครับเน้น3อะครับมันจะออก33ไหมล่ะ30 33ไหมล่ะจะเป็นอย่างนั้นไหมล่ะไม่แน่ใจนะ แล้วก็ท่านอย่าลืมตัวนี้8กับ9ด้วยใช่ไหมแล้วก็นี่6กับ7อ้าว IS 6กับ7 IS นี่มัน6กับ7อยู่แล้วนะแล้วตัว DMY มัน8กับ9 8กับ9จะกระจัด95ไปข้างล่างก็ได้ใช่ไหมนะ95 9 9 9 9จัดไว้หน่อยแล้วกันนะตรงนี้มัน IS มันคือ9 9 9กับ7อะมัน9กับ7อะ2ตัวเพราะนั้นก็ยึดไว้หน่อยแต่ว่าถ้ายึดตามนี้นะยึดตามตัวที่มันเหมือนคือ3เห็นไหมครับ คือ3อะครับวันนี้3ได้3นะถ้าก็ลองดูนะมันจะมาตามที่เราวิเคราะห์หรือเปล่ายามก็เจออยู่แล้วครับผมว่าได้อะ3ผมว่ามาแน่ๆนะ3มาแน่ๆนะ3ผมว่ามาแน่ๆนี่คือในเรื่องของดวงดาวที่ผมนำตารางมาวิเคราะห์ให้ท่านนะอันนี้คือผมจะวิเคราะห์ในจุดนี้แต่ว่าในอีกในอันเหนือคือในเรื่องของดวงดาวในเรื่องของดวงดาวอะครับเราตอนนี้เสร็จแล้วเราก็ไปดูในเรื่องของดวงดาวแล้วก็อย่าลืมดูสูตรด้วยนะรัฐบาลไทยนี้เราอย่าลืมดูสูตรด้วย เนี่ยสูตรเดี๋ยวผมเอามาให้ท่านดูสูตรรัฐบาลไทยเนี่ยก็พอๆกับลาวนะก็มีความแม่นยำสูงเหมือนกันครับสูตรเนี่ยครับมีความแม่นยำโดยเฉพาะสูตรนี้นะ4905อ้าว4905เนี่ยเมื่อกี้มันมีอะไรมันถ้าเกิดว่าเราทำแล้ว3แล้วมันไม่มี3 4 3 9 3 0 3 5ท่านก็เอาตัวนี้ไปยิงใส่ข้างหน้านะถ้าเป็นข้างบนก็ใส่ข้างหน้าได้เลยท่านถือว่าโอเคท่านจะได้3ตัวใช่ไหมตรงนี้ครับเนี่ยถือว่าได้เลยแล้วก็ตรงนี้ไงเมื่อกี้ท่านจะมี3 4อยู่ใช่ไหม3 4ก็จัดไปดีนะ3 4 3 7ถ้าเกิดว่าเราเล่น3 7ก็4 3 7เนี่ยเล่นได้เลยประมาณนี้นะสูตรเนี่ยครับสูตรมันมี3อยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย3อยู่แล้ว5 4 3 2ต้องมีอ่ะอ้าวมันก็มี3อยู่แล้วครับก็มี3อยู่แล้วนะสูตรก็มี3อยู่แล้วเนี่ยก็เต็งอ้าว3 7เจอสูตรพอดีเลยเห็นไหมอ้าวเมื่อกี้เราจับดาวกับมาเจอสูตรโอ้มันลงตัวพอดีนะลงตัวพอดีในสูตรของรัฐบาลไทยนะรัฐบาลไทยนะตามนี้สีเหลืองเน้นนะครับสีเหลืองเน้นรัฐบาลไทยก็ตามสูตรตามนี้ท่านแกะดูนะครับแกะดูสูตรเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้มันจะต่างจากลาวนิดหน่อยนะถูกตัวนี้จริงๆเมื่อก่อนมันเป็น10หน่วยนะ4012มันเป็นมา10หน่วย10หน่วยนี่ถือว่าฉมังมากเมื่อก่อนแต่พักหลังมามันก็วิ่งไปหลักร้อยบ้างวิ่งไปอะไรบ้างนะมันก็ถือว่าเป็นอย่างนั้นบ้างแต่ถือว่ามานะอันนี้ดาวครับดาว4กับ6เนี่ย4กับ6นี่เป็นดาวเจ้าฤกษ์นะจะมาหรือเปล่า4กับ6แต่นี่ผมทำตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะ ทำตัวนี้ขึ้นมาใหม่ที่ผมจะปรับในหนังสือผมก็เลยมาปรับตัวเลขตรงนี้มันจะวุ่นวายกันนิดหน่อยนะผมจะมาปรับตรงนี้ตั้งแต่เดือนมิถุนาไปถึงเดือนธันวาจะส่งให้ท่านเนี่ยผมจะมาปรับตัวนี้ใหม่ไงแต่ตัวนี้มันจะต้องเป็นเลขสดแต่ว่าเราก็ต้องมีวิธีการปรับเพื่อให้ตัวเลขมันเป็นอย่างนี้นี่คือสายหวานของไทยนะของรัฐบาลไทยผมจะทำแบบนี้ลองดูอันนี้เป็นรอบแรกนะที่ผมทำขึ้นมาท่านก็ดูแล้วกันสายหวานนะผมบังหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวดูนิดหนึ่งนะสายหวานผมบังนิดหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขยับให้นะเดี๋ยวผมขยับให้สายหวานลองดูครับสายหวานลองดูนะของรัฐบาลไทยอ่ะสายหวานลองดูผมเพิ่งทำขึ้นมานะเหมือนรัฐบาลลาวคราวที่แล้วรัฐบาลลาวคราวที่แล้วเนี่ยสายหวานรู้สึกจะหลุดไปนะมันจะหลุดไปครับมันจะหลุดไปหน่อย นะมันออก33ไงมันมี3อะไรสักอย่างมันเป็น33มันก็เลยหลุดไปแต่เนี่ยสายหวานของรัฐบาลไทยก็จะมีตามนี้นะเนี่ยตามนี้เลยก็ลองดูก็เน้น3เมื่อกี้ใช่ไหมล่ะเอาเน้น3เมื่อกี้มาเจอกันก็37 38 36 35 32ก็อยู่แค่ตรงเนี้ย ก็อยู่แค่ตรงนี้ครับ9ก็ใส่9มาใส่4มาวรโคตร VR อยู่แล้ว3 VR วรโคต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 รอยู่แล้วใช่ไหม3 4 6ไง3 4 6ไงวรโคตรก็ VR มีสิทธิ์มาแล้วมัน3ตัวแต่มัน3ตัวมันก็เหนื่อยนะแต่ไปเจอเหมิด3พอดีแล้วก็อัด3ไปเดใช่ไหมจะมาหรือเปล่า3เนี่ยก็ใต้3กับ9เนี่ยผมก็เลยว่ายิง3กับ9ก็เลยว่าตรงนี้3 6 7 3 9 7 3 9นะวางตามนี้อันนี้ผมก็จัดขึ้นมาใหม่นะตามวิเคราะห์ของรัฐบาลไทยมาใหม่เพราะว่าตัวจริงๆถ้าเป็นของฮานอยฮานสปาดานังหรือนานาชาติเราใช้ KON ใช่ไหมเราใช้ KON ใช่ไหมแต่ตรงเนี้ยผมก็มาใช้ตัวเมื่อกี้ S&D แล้วก็ TSMP อ่ะคือ3กับ9แล้วก็เป็นตัวเด่นไปเลยนะก็เลยลองมายิงกับตัว RS ดูนะมายิงกับตัว RS ดู RS มัน6กับ7ใช่ไหมเราก็ไปยิงกับตัว RS ดู 36 37 96 97ก็ลองดูนะครับอันนี้ลองดูนะเป็นการที่ว่าศึกษาเรียนรู้ดูกันไปก่อนนะครับอันนี้แต่ว่าอื่นมุมอื่นๆที่ผมวิเคราะห์มาก็ถือว่านั่นแหละอันนี้เป็นลักษณะของดวงดาวนะก็เจอกันอยู่นี่แหละผมว่าก็มีโอกาสนะก็วิเคราะห์ดาวเมื่อกี้ก็เหมือนกันอันนี้ดวงดาวที่ทำมานะส่วนสายเจาะของรัฐบาลผมก็มาดูเนี่ยผมแต่ตรงเนี้ยมันอาจจะแย้งกันนิดหน่อยนะที่จริงแล้วตรงเนี้ยที่จริงตรงเนี้ย KON เนี่ยมันใช้กับนานาชาติแหละแต่ถ้าท่านไปนานาชาติทั้งกับ KON เนี่ยเขาไม่มีอะไร 4647 9697 นี่คือนานาชาตินะอาจจะมาที่ไทยหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดไม่มาตรงนี้ท่านไปนานาชาตินะ 4647 9697 เนี่ยไปนานาชาติได้แต่ถ้าเป็นไทยท่านควรจะตรงเนี้ยควรจะเป็นที่ผมว่าเมื่อกี้ แต่ตรงเนี้ยเราจะใช้ตัวเป็นถ้าเป็นรัฐบาลไทยนะตัวนี้เราจะใช้ KAW นะเราจะไม่ใช้ KON นะ KAW นะครับเนี่ย KAW มันก็เราก็จะได้เลข ตัว KAW นะครับ KW เนี่ยเราจะได้เลขวันนี้วัน วันนี้วันอะไรวะ KW วันเสาร์จะได้เยอะหน่อยครับวันเสาร์อ่ะ1027จะได้เยอะนิดหนึ่งครับเนี่ยถ้าเป็นวันเสาร์จะได้เยอะโดยปกติเลขวันเสาร์เนี่ย KW จะเยอะนิดหน่อยนะจะเยอะนิดหน่อยท่านก็ลองดูครับ KW เนี่ยจะได้ตรงนี้ก็เจอ7อยู่แล้วเมื่อกี้ใช่ไหมเจอ7อยู่แล้ว VR ก็463อยู่แล้วนะ463อยู่แล้วตรงเนี้ยถ้าก็จัดตรงนี้ผมก็เลยว่าไปวาง19 16 69แต่ตรงนี้เป็น3ได้นะตรงนี้เป็นแทน3ก็ได้ครับ3แทน1นะครับ3ไปเลยแบบเมื่อกี้มันก็จะเป็น39 36เนี่ยแทน3นะผมเอา3ใส่แทนไปนะครับเพราะว่าแรกๆผมจะเอา1ไงแต่พอไปเจอตรงนั้นแล้วผมก็เลยไปเจอ3ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยก็536 539อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ539นี่นะ539 537นะอย่าลืมเมื่อกี้เราเจอ37นะอันนี้ก็ตั้งก็เป็น596นี่ก็ได้หรือ536ก็ได้นะเนี่ย536นะประมาณนั้นนะครับ นะประมาณนั้นตัวนี้นะอันนี้คือลักษณะตรงนี้นะที่วางไว้ที่ฉายเจาะเนี่ยก็แต่ตรงนี้มันไปอิงกับของนานาชาติไงนะผมไม่ได้เอานานาชาตินานาชาติต้อง KON แต่ว่าถ้าเป็นไทยเราต้อง KAW 1027 เยอะนิดหนึ่งนะครับ1027 1027ท่านจะเลือก7เลือก0เลือก1ก็ได้แล้วแต่นะตามสะดวกนะครับตามนี้นะอันนี้ของรัฐบาลไทยนะทีนี้รัฐบาลไทยอันหนึ่งที่ผมทำไว้แล้วเนี่ยผมอยากให้ท่านดูตรงนี้อันนี้คือในสอนผมสอนอยู่แล้วนะสอนอยู่แล้วแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยท่านเอามาดูตัวแบ่งกลุ่มดาวเนี่ยจะแบ่งกลุ่มดาวเนี่ยฝั่งนี้มันมีแค่7กับ9นะ มีแค่7กับ9 9เป็นตัวเด่นอยู่แล้วใช่ไหมมีแค่7กับ9ถ้ามันมาในกลุ่มเดียวกันจะเป็น7 7 9 9แล้วก็79ครับแต่ถ้าบังเอิญมันจะข้ามกลุ่มไปท่านก็ไปดูเลือกดูนะวันนี้คือตัวนี้5 4 3 2เนี่ยต้องมี5 4 3 2ท่านก็ดูตรงนี้นะท่านก็คัดไปเอาติดแค่5 4 5เอาติด5 4 3 2ครับติด5 4 3 2อ่ะฝั่งนี้นะเอาไหนที่ไม่ติด2นะครับคัดออกไปมันเยอะหน่อยเยอะหน่อยแล้วก็ต้องวิธีการคัดนิดหนึ่งนะใช้วิธีการคัดนิดหนึ่งแต่ถ้าเมื่อกี้เรายึด3ใช่ไหม3ตัวเหมือนเนี่ยถ้ายึด3ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรถ้าเกิดข้ามกลุ่มมาก็เป็น3 7 3 9แต่ถ้าไม่ข้ามมาท่านจัดตรงนี้เลยก็มี6 3 3 1 3 2 3 4 3 5 3 8 3 0เนี่ยถ้าไม่ข้ามกลุ่มถ้าข้ามกลุ่มมันก็จะเป็น3 9 3 7อย่างเมื่อกี้ที่เราวิเคราะห์ไปแล้วใช่ไหมเรื่อง3นะยึด3ตรงนี้ถ้า3 9 3 7ก็ยึดไป3 7ไว้ก่อนแต่ถ้ามาเอาตรงนี้กำลังตัว KAW มัน710มี2ด้วยก็ไม่เน้นอยู่ที่31 37 30ใช่ไหมอยู่เนี่ยคือตรงนี้นะพอเรายึด3ไงครับเรายึด3เพราะว่า3ทำไมยึดเพราะว่าตัวเมื่อกี้นะมันเหมือนกันไงครับยึด3ไงยึด3ถ้าก็เอาฟอกมายิง537 539เนี่ยเอาฟอกมายิงนะฟอกมัน5อยู่แล้วถูกไหมล่ะ5กับ2อยู่แล้วนะอันนี้สำคัญมากนะอันนี้คือทำผมมาแบ่งกลุ่มดาวการแบ่งกลุ่มดาวนี่ไปใช้กับ นานาชาตินี่ถือว่าสุดยอดมากเพราะฉะนั้นทางการแบ่งกลุ่มดาวได้นี่ถือว่าสุดยอดมากอันนี้ผมมาให้ครบนะวันนี้หมายตั้งครบนี่ของรัฐบาลนะครับของรัฐบาลค่อยๆดูครับบางอย่างมันก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆดู อย่าคิดว่าผมมาให้เลขอย่าคิดว่าผมมาให้อะไรต่างๆนะผมเป็นการเอาความรู้ทางด้านวิชาโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจรงโชคมาลงกระธาตุเนี่ยมาตำแหน่งดาวต่างๆมาวิเคราะห์ให้ท่านได้ดูตำแหน่งที่มันอยู่ดำย้ำย้ำย้ำตั้งแต่ปี 60 มาจนถึงปัจจุบันปี 66 เนี่ยก็คือกี่ปีแล้วก็ประมาณ 7 ปีแล้วก็ปีนี้เข้าปี 60 61 62 63 64 65 66 ใช่ไหมก็ประมาณ 7 ปีและปีนี้เป็นปีที่ 8 ดูตำแหน่งเนี่ย6 ปีนี่เป็นสถิติที่ 6 ปีตำแหน่งที่ผมว่ามันเมิดมาตลอดไงอันนี้คือเป็นตำแหน่งดาวเป็นน่าศึกษาเรียนรู้มากนะวันนี้ประมาณสัก ถ้าไม่เที่ยงก็ประมาณเที่ยงนิดๆนะเอาเที่ยงนิดๆแล้วกันผมจะเข้าไปในพรีเมียมไลน์นะครับเข้าไปวิเคราะห์แล้วก็จับ ไปเรื่องของนานาชาติด้วยเรื่องของรัฐบาลด้วยท่านรู้อันนี้เป็นคลิปของรัฐบาลนะเดี๋ยวผมจะขึ้นนานาชาติให้ท่านอีกทีหนึ่งนะครับยังไงก็ตามอารมณ์สร้างชีวิตขอให้เอามีอารมณ์ชั่ววูบเฮ้ยถูกรางวัลที่1 22ไปได้ไงวะวันนี้เอ้ยเราเป็นเศรษฐีคนใหม่แล้วต้องสร้างอารมณ์ไม่ได้นะครับอารมณ์สร้างชีวิตเมื่ออารมณ์ดีทุกอย่างมันจะดีเกิดขึ้นกับเราหมดแหละครับนะฟังด้วยอารมณ์ดีฟังด้วยมีอารมณ์ฟังด้วยอยากรู้ฟังด้วยปัญญาให้มันเกิดปัญญามันจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้ปัญญานังนรานังรัตนังปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึกของมนุษย์เมื่อเรามีปัญญาสามารถนึกได้ทุกอย่างเลยมันจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้เมื่อท่านประสบความสำเร็จภายในจิตใจท่านแล้ว นะขอให้ท่านยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านทุกคนโชคดีครับร่ำรวยร่ำรวยครับวันนี้